ตรงนู้นก็จะลงไปทางถนนสลินทร วันนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าตรง ที่ผู้รายงานบอกแล้วฮะไปตรงห้างพาต้าปิ่นเกล้าตรงตีนสะพานพระปิ่นเกล้า ข้ามไปยังฝั่งพระนคร เพราะฝั่งนี้ยังเป็นฝั่งธนอยู่นะครับ เป็นฝั่งธนบุรี ฝั่งธนบุรีก็ ก็มีรถไฟฟ้าแล้วนะ เส้นเนี่ยเส้นจรัญนี่แหละครับรถไฟฟ้า ผู้รายงานก็ไม่ได้ขึ้นนานแล้วเพราะว่าค่า โดยสารก็ไม่ได้ถูกนะครับก็พอสมควร นู่นนะมองเห็นไกลๆจะเห็นวิ่งอยู่ฮะสายสีเหลือง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง จากบางไผ่ จากบางไผ่แถวเพชรเกษมมา ก็ถือว่าโอเคครับก็เจริญนะ เจริญพอสมควรขวามือก็จะเป็นห้างเซ็นทรัล พาต้าปิ่นเกล้านะครับที่ออกข่าวเมื่อหลายเดือนมาก่อนจำได้ไหมครับที่มีคุณพี่หญิงคนหนึ่งจะนำทองไปอะไรสักอย่างแล้วก็ปรากฏว่านั่งมอเตอร์ไซค์แล้วร่วงแล้วก็รถก็ไปเกี่ยวมาอีกฝั่งตรงข้ามที่ดังๆนะฮะ ทองนะฮะ นั่นแหละเส้นตรงเนี้ยถ้าเด็กไม่ออกข้างล่างฮะอยู่ข้างล่างข้างบนตอนนี้ผู้รายงานใช้ บรมราชชนนีขาเข้าอะฮะ เดี๋ยวผู้รายงานก็จะยิงตรง เข้าพระปิ่นเกล้าข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าแล้วเข้าไปฝั่งกรุงเทพนะว่าตอนนี้ยังเป็นฝั่งของธนอยู่ เนี่ยข้างหน้าที่มองเห็นป้ายเห็นไหมครับ ห้างพาต้าปิ่นเกล้าครับเมื่อก่อนนี้ดังครับห้างพาต้าปิ่นเกล้าครับ ที่ดังเพราะว่ายังมีสวนสัตว์มี ลิงกอริลลาแล้วก็มีอะไรต่างๆเคยไปดูอยู่ทุกวันก็ยังมีอยู่นะก็ นั่งศาลเขานะเขากี่ปีแล้วก็ต้องอยู่ตรงนั้นนะครับนั่งศาลเขาอะ เขาไม่ได้ไปไหนมาไหนนั่งศาลเขาครับ เนี่ยฮะ ผู้รายงานเข้าเรียนนี่ก่อน เนี่ยครับตรงขึ้นลงก็คือจากตรงนี้แหละฮะตรงที่ว่าขึ้นลงนะฮะ ตรงสถานีขึ้นลงของเอ้ยไม่ใช่สถานีเป็นสะพานสะพานตรงตีนขึ้นลงของห้าง เลยห้างพาต้าปิ่นเกล้ามาก็เรียกขึ้นลง พอเลยตรงนี้ไปปุ๊บก็จะเป็นสะพานพระปิ่นเกล้าฮะที่จะข้ามไปยังฝั่งพระนครกรุงเทพมหานครแล้วก็ขวามือก็จะเป็นท้องสนามหลวงแล้วก็ขวามือไปอีกก็จะเป็น วัดพระแก้วนะฮะ วัดพระแก้ว สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านี่สร้างว่าปีพศสองห้าหนึ่งหกนะฮะ สองห้าหนึ่งหก ผู้รายงานนี่เกิดแล้ว ขวามือก็จะมองเห็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับแต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นซ้ายมือก็จะมองเห็น สะพานพระรามแปด ที่เขาแบบสถาปนิกสวยๆแต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ ตอนนี้กล้องมองก็จะไปข้างหน้าเห็นก็จะมีนู่นแหละฮะลงไปก็คือเป็นเขตของทาง กรุงเทพมหานครเข้าเขตกรุงเทพมหานครแล้วครับ ก็จะเป็นท้องสนามหลวงตรงขวามือท้องสนามหลวง พูดถึงตรงนี้เนาะ นักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาก็ต้องเอารถบัสมาจอดตรงนี้ ก็จะทำยังไงไม่ให้รถบัสมาจอดตรงนี้ดูมัน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งรัฐบาลไหนนะที่บอกว่าจะทำท้องสนามหลวงอะ ให้เป็นที่จอดรถของ นักท่องเที่ยวอะ แต่สุดท้ายก็ ทำไม่ได้ คือทำเป็นอุโมงค์ข้างล่าง นะฮะ เป็นอุโมงค์ข้างล่างไปเลย ตรงนี้จะเป็นถนนราชดำเนินนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประวัติศาสตร์ผ่านโอ้หลายอย่างถนนเส้นนี้ วีรกรรมเยอะแยะถนนเส้นราชดำเนินนะ ผู้รายงานก็นึกถึงตอนสมัยเหตุการณ์ที่ผู้รายงานเคยเคยเดินผ่านนะแต่ว่าไม่ได้ไปร่วมนะเคยเดินผ่านเมื่อพฤษภาธมิฬ โอ้ปฏิวัติอะไรนะผู้รายงานเดินผ่านโอ้เห็นรถถังเห็นทหารเห็นเยอะแยะไปหมด ข้างหน้าก็จะมองเห็นก็คือ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับอยู่ข้างหน้าครับ นึกเห็นรถเมล์บขสสีนี่เรานึกถึงสมัยก่อนที่ผู้รายงานเคย มีประสบการณ์ เป็นรถร้อนนะนะยังอยู่เนาะ ทุกวันนี้มัน รถร้อนนี่มันน่าจะหายไปแล้วก็ยังมีอยู่ ไทยมีไหม เนี่ย มันต้องเป็นสีนี้แล้วรถนะมันไม่ใช่เป็นสีรถร้อนต้องเป็นรถปรับอากาศแล้ว เทเวศอยู่ตรงนี้นะฮะเทเวศอยู่ตรง ขวามือ ขวามือจะเป็นตัวภูเขาทองนะไม่รู้ว่าทำเสร็จสร้างเสร็จหรือยังนะภูเขาทองเหรอ เออน่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเนี่ยยังยังไม่ได้อันนี้ลงมา เพราะว่าข้างบนจะมีพี่คนหนึ่งเขาไปทำอยู่ตรงนั้นตรงภูเขาทองมีพี่เขาไป ทำอยู่เขาบอกเขาขึ้นไปข้างบนเลยนะ พี่เขาเคยขึ้นไปข้างบนเลยข้างบนตรงภูเขาทอง ข้างบนนี่จะเป็น เก็บ อัฐิ ของอะไรของพระพุทธเจ้าเราอ่ะแล้วก็ จะมีเป็นทองอยู่ข้างบนนะนะข้างบน เทสลาคันนี้ก็หลายตังค์นะฮะเทสลารถไฟฟ้า เทสลา เทสลา วันนี้พา ชมถนนใน กรุงเทพมหานครนะครับหลายๆท่านก็ อาจจะอยู่ต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาชมว่าสภาพการจราจรในกรุงเทพเป็นยังไงถนนเป็นยังไง กล้องที่ผู้รายงานใช้ก็จะเป็นกล้อง ราคาถูกๆกันนะครับราคาถูกๆความคมชัดก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัส ที่สิบแปดนะฮะกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเวลานี้ก็ สิบสาม สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้าแล้วล่ะเดี๋ยวเข้าบ่ายสามแล้ว บางแห่งนักเรียนโรงเรียนก็เตรียมที่จะเลิกแล้วฮะ ตรงไปก็คือนางเลิ้งขวามือก็คือสะพานขาวซ้ายมือก็คือราชดำเนินนอก นะครับแถวนี้อยู่ในเขตป้อมปราบนะครับเขตป้อมปราบแถวเนี้ย ก็จะเป็นชุมชนแถวเขตป้อมปราบแถวนี้ สภาพ บ้านเมืองของกรุงเทพเราก็ ผู้รายงานจำได้อยู่ตึกแถวเนี้ยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปี ก็เป็นแบบนี้ทุกวันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคือเป็นทรงสถาปนิก แบบ มันจะกึ่งโรมันหรือไงนี่แหละ เป็นสองชั้นนะเป็นอาคารหลายปี ก็จะเป็นแบบนี้